เพาะพันธุ์รอบใหม่เนาะจ้ะ กำลังออก กำลังออกกำลังออก ขาวอากลากเลย อันนี้กะละมังใหญ่เนาะค่ะ กำลังออก ซุปเพิ่นออกแล้วเนาะค่ะ อันนั้นอันนี้ประมาณ เจ็ดแปดขีดว่าสั่นเพิ่นว่า เอาไว้ในตู้เย็นดุนแล้วเนาะค่ะว่าเพิ่นสิบ่ออก ออกดีอยู่จ้ะ นี่ยังออกบ่ทันเบิดเลย กำลังเพาะพันธุ์ค่ะออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆค่ะ ออกมาเรื่อยๆกำลังขาวออกหลากเลยค่ะ
โนมอชนาบ่ให้น้องกินช็อกโกแลตน้องห้า
ค่ะ ตอนนี้ก็เพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
น้องห้าแก
ได้ ได้มุ่งหนาแล้วค่ะ บ่บ่ลำบากกับการเพิ่นออกแล้วเนาะ ค่ะก็สิเลี้ยงต่อไปแหละค่ะพี่น้อง